เรื่องย่อที่ควรทราบก่อน บัดนี้เราผู้โคตมะโคตร เจริญแล้วในสากยะตระกูล เคยตั้งความเพียรไว้ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุด เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นครของเราชื่อกบิลพัส บิดาของเราเป็นราชาชื่อสุทโธทนะ มารดาผู้ให้กำเนิดเราชื่อมายาเทวี เราอยู่ครองเรือน 29 ปี มีปราสาทสูงสุด3หลัง ชื่อ สุจันทะ โกกนุทะ และโกนจะ มีหญิงประดับดีแล้ว 40,000 นาง นารีผู้เป็นชายาชื่อยโสธารา ลูกเราชื่อราหุล เพราะได้เห็นนิมิตทั้งสี่ เราจึงออกด้วยม้าเป็นพาหนะ ทำความเพียรถึง6 ปี เราได้ทำสิ่งที่ใครๆทำได้โดยยาก เราเป็นชินะ ผู้ชนะ ประกาศธรรมจักรที่ป่าอิสิปตนะ เมืองพาราณสี เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ชื่อโคตมะ เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ภิกษุผู้เป็นอัครสาวกสองรูปชื่อ โกลิตะ และอุปติสสะ อุปถากผู้ใกล้ชิดของเราชื่ออานนท์ ภิกษุณีผู้เป็นอัครสาวิกาสองรูปชื่อ เขมา และอุบลวรรณา อุบาสกผู้เป็นอัครอุปถากสองคนชื่อ จิตตะ และหัตถาลวกะ อุบาสิกาผู้เป็นอัครอุปถายิกาสองคนชื่อ นันทมาตา และอุตรา เราได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุด ณ ควงแห่งไม้อัสสัตถะ